สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซ็นเตอร์พระ Amulet นะครับ สำหรับวันนี้นะครับทางช่องนะครับนำพระเครื่องมาให้ชมนะครับ วันนี้นะครับคือเหรียญพระอาจารย์ธรรมโชตินะครับ ปี 19 นะครับ บางระจันสิงห์บุรีนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามปลุกเสกนะครับ ประวัติชัดเจนนะครับ จัดสร้างนะครับวัดที่จัดสร้างเหรียญของพระอาจารย์ธรรมโชตินะครับ คือวัดท่าวนนะครับ ธรรมรังสีนะครับ อำเภอบางระจันนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ จัดสร้างเมื่อปี 2519 นะครับ เหรียญนี้นะครับ และหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ มาปลุกเสกเหรียญนี้นะครับ ในเขตของ บางระจันสิงห์บุรีนะครับเขาจะมี เอกสารหรือหลักฐานนะครับ ในการลงระบุ แจ้งเอาไว้นะครับ อย่างเช่นเขาจะเขียนเอาไว้ หลวงพ่อกวยนะครับ มาปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับ ในเขตบางระจันสิงห์บุรีนะครับ เขาจะมีระบุเอาไว้ ก็จะมีพระสมเด็จพิมพ์ต่างๆนะครับ ที่หลวงพ่อกวยท่านปลุกเสกในเขต อำเภอบางระจันนะครับ จังหวัดสิงห์บุรี แล้วก็มีเหรียญ พระอาจารย์ธรรมโชตินี่แหละครับ ที่อยู่ในชุดนั้นที่หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามท่านปลุกเสกด้วยนะครับ เหรียญนี้คนในพื้นที่เขารับรู้นะครับ คนสิงห์บุรีนะครับเขาก็รับรู้ว่า ถ้าบอกวัดท่าวนปี 19 ก็จะบอกอ๋อหลวงพ่อกวยท่านเสก นะครับเหรียญรุ่นที่ปี 19 ของวัดท่าวนนะครับ ครับเหรียญสภาพนะครับคือสภาพ 100% นะครับทองแดงรมดำนะครับ เดี๋ยวจะส่องกล้องให้กับผู้ที่รับชมได้รับชมนะครับสักครู่นะครับ นี่ครับคือพระพักตร์ พระอาจารย์ธรรมโชติครับท่านน่าเลื่อมใสศรัทธามากครับ ถ้าเราเคยดูภาพยนตร์เรื่องบางระจันก็เนี่ยครับพระอาจารย์ธรรมโชตินี่แหละครับ นี่นะครับ แล้วก็มีสิ่งที่จะแนะนำนะครับสำหรับผู้ที่รับชมคลิปนะครับ ถ้าอยากจะหาเหรียญนี้มาบูชานะครับ ให้สังเกตนะครับบล็อกมีประคำนะครับนี่นะครับ พระอาจารย์ธรรมโชติต้องบล็อกมีประคำจะเป็นรุ่นแรกนะครับ ที่ทันหลวงพ่อกวยท่านเสกนะครับ ถ้าไม่มีประคำจะเป็นรุ่น2นะครับ อันนี้คือบล็อกเรียกว่าบล็อกมีประคำลูกประคำนะครับ พระอาจารย์ธรรมโชติจะห้อยประคำถ้ากล้องไม่ค่อยชัดไม่ค่อยซูมต้องขออภัยนะครับ นี่นะครับ รูปลักษณ์จะเป็นท่านทรงนั่ง ขัดสมาธินะครับ นี่ครับ สร้างนะครับ สร้างพระอุโบสถนะครับ เขียนว่าสร้างพระอุโบสถนะครับ เหรียญนี่ครับ พระอาจารย์นะครับ ธรรมโชตินะครับ พื้นผิวเหรียญนี่ครับก็จะเป็นนะครับ รอยตึงนะครับ รอยตึงจากการปั๊มนะครับ ถ้าไม่ชัดต้องขออภัยนะครับ จะเห็นแวบๆเมื่อกี้นะครับ จะเป็นนะครับ จะมีรอยตึงเส้นเหรียญแท้นี่ครับ ถ้าส่องด้วยตาเปล่าจะเป็น รอยตึงจากการปั๊มเส้นเสี้ยนเต็มเลยครับ เต็มเหรียญเลยครับ เหรียญปี19ครับ น่าเก็บน่าสะสมนะครับ เพราะว่า บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อกวยที่ออกจากวัดโฆสิตารามยุคที่ท่านหลวงพ่อท่านก็ ราคาหลัก หมื่นปลายๆเป็นแสนเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ คือ มูลค่าสูงมากครับ เพราะว่าหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับ ถ้าเราเลื่อมใส ในหลวงพ่อกวยท่านครับ ก็ต้องหาวัตถุมงคลที่หลวงพ่อกวยท่านปลุกเสกนอกวัดเอ่ยไปร่วมพิธีปลุกเสกเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็รูปลักษณ์เหรียญก็เป็นสิ่งที่แบบ มหัศจรรย์น่าเลื่อมใสอย่างเช่น พระอาจารย์ธรรมโชตินะครับ นี่นะครับ อันนี้คือหน้าเหรียญนะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเหรียญจะเป็นอย่างนี้นะครับ หลังเหรียญสวยนะครับ นี่นะครับ หลังเหรียญนะครับ ทางช่องก็นำเหรียญประวัติดีๆครับ แล้วก็สาระ ความรู้ที่เป็นประโยชน์นะครับ กับผู้ที่รับชมนะครับ จะได้เป็นแนวทางนะครับ เผื่อไปเจอแล้วเราบางทีเราก็ไม่รู้ครับว่า นี่นะครับ2519นะครับ2519นะครับ เผื่อเราไปเจอครับ เราก็ไม่รู้ว่าพระเกจิองค์ใดท่านเสก ท่านปลุกเสกแต่เรามีพื้นฐานรู้ว่าเหรียญรุ่นนี้ ต่างวัดหลวงปู่ทิมท่านร่วมเสกหลวงปู่โต๊ะร่วมเสกหลวงพ่อกวยร่วมเสกหลวงพ่อแพรร่วมเสกอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นพื้นฐานที่ทำให้เราแบบนี่นะครับ บางระจันนะครับ นี่จะเขียนว่าวัดนะครับ วัดท่าวนนะครับ นะครับ วัดท่าวนธรรมลังสีนะครับ บางละจันนะครับ สิงห์บุรีนะครับ ทางช่องก็จะพยายามนะครับ หาเหรียญที่มีประวัตินะครับน่าเก็บน่าสะสม นะครับน่าเอามา บูชาอาราธนาติดตัวนะครับเก็บเอาไว้ก็ภูมิใจครับ เหรียญหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านเหรียญหลักพันพุทธคุณหลักล้านเยอะแยะครับอยู่ที่เรานะครับ อยู่ที่เราจะ สืบค้นนะครับเสาะหาประวัติข้อมูลนะครับหรือทาง ช่องใดเขานำมาเล่านำมาอะไรแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับ เนี่ยอย่างเช่นเหรียญเนี่ยผมตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกครับ ว่าหลวงพ่อกวยท่านเสกแต่ใจผมเนี่ยก็เลื่อมใสศรัทธาในพระอาจารย์ธรรมโชติท่านอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับที่ท่านเสียสละ นะครับไปเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านบางระจันนะครับที่ท่านเสียสละนะครับเพื่อชาตินะครับสุดท้ายพวกท่านก็ ต้องจากไปกันทั้งค่ายเลย แสดงถึงความเสียสละความรักชาติอย่างเงี้ยนะครับแล้วผมก็เลื่อมใสในพระอาจารย์ธรรมโชติท่านที่ท่าน เสียสละนะครับตามประวัตินี่คือ ท่านได้หายสาบสูญ ไม่มีใครได้พบเจอท่านเลยนะครับเมื่อพ.ศ. 2300 กว่าที่ค่ายบางระจันแตกนะครับ นี่นะครับ ทางช่องก็ นำเหรียญดีๆนะครับประวัติข้อมูลนะครับแล้วก็พระเกจิอาจารย์ที่เข้มขลังนะครับปลุกเสก นะครับมานำให้กับผู้ที่รับชมนะครับได้รับทราบข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลที่จะได้เป็นประโยชน์นะครับ สำหรับผู้ที่รับชมนะครับถ้า ชื่นชมนะครับแล้วก็ถูกใจเป็นกำลังใจให้นะครับสนับสนุนนะครับที่นำสาระดีๆมานำเสนอนะครับอย่าลืมนะครับเหรียญนี้นะครับต้องเป็นบล็อกที่มีประคำนะครับจะเป็นรุ่นแรกนะครับ บล็อกที่มีประคำนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับทางช่องจะพยายามหาวัตถุมงคลดีๆนะครับมีคุณภาพนะครับเพื่อนำมาเล่านะครับนำมาให้กับผู้ที่รับชมนะครับได้ชมเป็นวิทยาทานและก็เป็นข้อมูลในการที่จะหาเหรียญนะครับ ที่มีพุทธคุณที่น่าสะสมนะครับเก็บกันเอาไว้เพื่อความภาคภูมิใจนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องเซ็นเตอร์พระ Amulet นะครับ ก็จบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ